นี้ไปแลกที่ตลาดต่อ ก็เฉลี่ยสามชั้นโลร้อยเก้ากับหมูแดงร้อยเก้าสิบราคาเท่ากันตอนนี้หมูแพงนะครับอืม
เขตสองร้อยกว่า
กรุงเทพสองร้อยกว่านะเด้อ พ่อค้าอาจจะ หืดนิดนึงหมูแพงผู้บริโภคนี้หันไปกินปลากินหอยกันละอืมต้องเข้าใจ โอเคสามชั้นก็สวย นี่ตลาดนัดบ่ายสามนะครับเดี๋ยวก็ไป ลงเขียงต่อโอเคสามชั้น สวยสวยสวย อืม แผ่นนี้ก็ประมาณสักเจ็ดโล โอ้โห ใหญ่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  วันนี้สามชั้น เนื้อแดงสะโพกสามชั้นนี่จะขายดีนะผมผมเองคนหนึ่งก็ชอบทานสามชั้นติดมันหน่อย โอเค น้องเกรียงคนขายหมูอ่า เอาแบบง่ายๆนะครับพ่อค้า ตลาดนัดก็มีลังดองน้ำแข็งแล้วก็เดี๋ยวเก็บความเย็นใส่ถุง เดี๋ยวไปขายที่ตลาดไปแล่ต่อนะครับสดๆกันเลยให้ลูกค้าเห็นเอ้น้องเกรียงมือโปรมือโปร วันก่อนมารีวิวเนี่ยมีดลุงแดงมีดลุงแดงนะครับคมกริบเลย โอเค เที่ยวที่แล้วเที่ยวที่แล้วไอ้คอย่างรวมคอเทียมนี่ก็ชิ้นละโลอ่ะโลนะอืม แบบติดมันแบบแนวไปย่าง โอเคนี่สันติดสันยาวสันยาว ติดหนังนะครับเดี๋ยวไปแล่ที่ตลาดต่อ ส่วนมากลูกค้าเขาจะติดหนังไหมหรือว่าเอาเฉพาะเนื้อแดงเวลาตัดหรือแล้วบางบางคนก็เอาติดหนังด้วยอ๋อเนื้อแดงไปแล่ต่อโอเค
เนื้อแดง
นี่ถ้าแนวอีสานนี่เขาจะติดหนังไปด้วยนะไปย่าง ภาคกลางกรุงเทพเนี่ย ฉะเชิงเทรา บริษัทจะเน้นเนื้อแดงกัน ขานี่ก็เคาะแบบแบบแบบทั่วไปโอเค อืม โอเค ขาใหญ่นะขาหน้าขาตัดแบบตายแบบติดเนื้อไปเลย
ตัวใหญ่
อืม โอเคเปิดหนังเดี๋ยว ดูชมฝีมือคอหมูย่างนะ โอเคซีกแรกผ่านไปแล้วซีกที่สองโอเค ช่วงนี้ตลาดนัดน้องเกรียงบอกว่าลูกค้า ก็เยอะอยู่นะแต่แต่โอเคแหละหมูอาจจะอืดนิดนึงเพราะว่าราคามันสูงนะครับ เฉลี่ยเกือบสองร้อย ร้อยเก้าสิบนะฮะก็เห็นใจเห็นใจผู้บริโภค อ่ะเราดูคอย่าง เอ่อแก้มหมูติดซากจากบางค้านะครับเรา คือโรงงานตัดหัวเตะหัวหัวเฉียงหัวติดลิ้น แก้มจะใหญ่ นะครับแก้มจะใหญ่แต่หัวจะเป็นหัวไม่มีแก้มเนาะ โอเค อ่ะหมูสวยๆเลยครับ มือโปรจากน้องเกียงนะครับคนขายหมูจะติดแล้วป๋าเจนดี้รีวิวไปแล้วนะครับมีคนติดตามเกือบพันละมาดูคลิปของน้องเกียง โอเค นี่ก็แต่งแบบ แนวสันในแบบแบบพร้อมขายเลยนะครับก็แต่งมันเกลี้ยงครับสวยๆเนี่ย โอเคอ่ะ อ่า โอเค
ไม่ได้นอน
อ่า นี่คือหมูเย็นนะฮะเราดูเปิดหมูเย็นนะเนี่ย อืม
หมูเย็นไม่ไหลหมู
อ่า ใช่ใช่หมูเย็นจะไม่ไหลเหมือนกับหมูร้อน ก็จะจะ แข็งมันหน่อย มันไม่ไหลเหมือนกับหมูร้อนโอเคแต่คุณภาพโอเคนะครับเนื้อมันจะอมชมพูเลยเนี่ยพอแช่เย็นมา เนื้ออมชมพูเลย เอาเราซูมใหญ่ๆเลยโอเค ซี่โครงแผ่นใหญ่ๆ เปิดสไตล์แบบโครงติดเนื้อ นะครับหัวโครงติดเนื้อ โอเค โอเค อ่ะ นี่ก็ ใช้ปังตอสับเลยอืม อ่า ซุปก็มีเนื้อนะครับมีเนื้อสำหรับต้มซุป อ่ะ แนว โอเคนี่เราขยายใหญ่ๆหน่อย นี่แลกกัน ที่หน้าบ้านเลยนะครับ หน้าบ้านเลย เย็นนี้เข้าหน้าตลาดนัด ถือว่าโรงงานเขาก็คัดมาสวยนะครับไม่ถือว่าติดคือคัดมาเปอร์เซ็นต์ หนังประมาณสักสองเซนนะสองเซน หนัง สันหลัง ติดมันตรงขอบขาที่อืมอันนี้เดี๋ยวไปแลกที่ตลาดต่อ ก้อนนี้ก็ประมาณสักเอ่อรวมกระดูกอยู่นะติดหนังสักสิบโลกว่าโอเค ต่อมา อืม อ่า มีดคมกริบเลย โอเคแผ่นนี้ก็ประมาณเกือบสิบโลเนี่ยอืม ก็เนื้อแดงเยอะก็เป็นมูลค่ากำไรของ เท่าแก่คนขายนะครับ หนังเยอะมันเยอะก็ ไม่เป็นที่ต้องการของหมูที่มาแล่ขายของทีมเถ้าแก่หรือคนขายหมูทั่วไปอ่า นี่นะครับมันสันก็ไม่ถือว่าหนาก็เป็นธรรมชาติ คัดมาอย่างดีนะครับจะเหลือแล้วก็ประมาณสักสองเซน อ่ะโอเค อ่า ก็อุปกรณ์มีพร้อมนะครับมีเครื่องบดเครื่องเผาขานี่อุปกรณ์น้องเกรียงนะครับมีเครื่องบดหมู เผาขาตอนนี้ตอนเปิดใช้งานก็ล้างทำความสะอาด โอเค คนขายหมูนี่ตู้ใหญ่แช่หมูได้ประมาณสัก โอ้สองตัวสามตัวสี่ตัวสบายเลยเนี่ยดองน้ำแข็งนะครับตู้ใหญ่จัมโบ้เลยอ่ะ นี่สันเส้นที่สองก็เดี๋ยวไปแล่ที่ตลาดนัดต่อ อืม ก็เป็นหมูที่ซื้อจาก ซี พี เอฟ ประเทศไทยนะครับเอ่อจากโรงงานบางค้านะครับน้องเกรียงขาประจำ วันละ หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับเสาร์อาทิตย์จะอยู่ประมาณสักสองตัว วันธรรมดาก็วันละตัวแล้วมีชิ้นส่วนมาโปะก็พวกสะโพกพวกคุยเนื้อแดง นะครับ โอเค น้องเกรียงคนขายหมูนะครับอุปกรณ์พร้อม เริ่มใหญ่เคาะได้สบายเลย โอเค อ่ะ เดี๋ยวดูการแล่คอย่างหน่อยโอเค ตกเฉลี่ยชิ้นละประมาณโลอ่ะอ่ะสอง สองซี่กับสองโลต้นๆอืม โอเค อ่า เทคนิคของการแล่เปิดหนังอ่า นี่ก็เดี๋ยวไป ตลาดนัดต่อนะครับไปแล่ไปงัดกระดูก อันนี้แบบ basic แบบ basic หยาบๆน้องเกรียงเขาจะไป วางที่เขียงมีเขียงอยู่ที่ตลาด สองสามชั่วโมงเดี๋ยวกลับมาบ้านนะครับไปขายหมูอ่า ลุยคนเดียวเลยนะครับไม่มีลูกน้องแล่เองขายเองโอ้โหสุดยอด อ่าน้องเกรียงคนขายหมู เปิดเองขายเองแล่เองทุกอย่างโอเคอ่ะรอดูเทคนิคการแล่คอหมูย่างแนวตลาดสดนะ โอเค นะครับก็จะเลี้ยงเนื้อไว้นี่เปิดคอหมูย่างเปิดชิ้นมันคอละ โอเคชิ้นมันคอนะครับตำแหน่ง พอดี หลังเต่าเลยนะฮะหลังโอเคชิ้นมันคอชิ้นใหญ่ โอเค เลี้ยงสันเนื้อไว้นะครับแล้วก็ เปิดร่องเดี๋ยวงัดดูวิธีการงัดครับเทคนิค โอเค อ่ะ นี่เนี่ย มันยื่นจากเนื้อสันคอนะฮะเก็บรวบมา เก็บรวบมา สามเหลี่ยมแก้มที่คางหู เริ่มนะฮะแนวการเปิด ก็เปิดหลายวิธีบางคนบางที่ก็อาจจะไถเหมือนกับไถมันอันนี้เปิดแบบแนว ไถบนนะครับปาดควบคุมมันไม่ให้มันมันติดมาที่ คอหมูย่างนะครับก็ควบคุมมันไปด้วยโอเค แจ๋วแจ๋วแจ๋ว จะเห็นว่ามีดนะครับเทคนิคการไหลมีดใช้ท้อง ใช้ปลายใช้ครบเลยนะฮะตั้งแต่ปลายมีดมาถึงท้องท้องนี่สำคัญเลยท้องมีดต้องคม เทคนิคใช้ข้อมือในการ ในการ สาวมีดนะครับซ้ายขวาโอเคนี่ชิ้นเบลเลอร์เชื่อไม่เชื่อชิ้นละโล เดี๋ยวต้องเกลียงแผ่ตรงนี้นะยาวๆโอเค เอาแบบ เอาด้านคว่ำกลางยาวๆเลยโอ้ยแผ่นละโล อ่ะ โอเคยาวๆเลยเอาแบบยาวเลย ยาวสุดเลยนี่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  ครับท่านผู้ชมนี่ก็คือพร้อมขายแล้วเนี่ยชิ้นนี้ผมให้เลยนะประมาณโลกว่า โลกว่านะครับก็ แนวของจะพูดง่ายๆก็เอ่อเอาตรงเนื้อชั้นสองสันนอกนะเป็น ชั้นที่สองมาต่อกับแนวคอย่างตรงคอมาถึงแก้มหมูนี่เทคนิคสุดยอด โอเคอ่ะเอาดูเทคนิคชิ้นต่อมา อ่ะเผื่อเป็นแนวทางเพื่อนๆตลาดนัดนะครับเพื่อทำกำไรตัวนี้คอย่างเท่าไหร่คอย่างเราขายออกร้อย
ค่าเดียวกัน
ร้อยเก้าเนาะโอเคร้อยเก้า ร้อยเก้าไม่ธรรมดาเป็นเนื้อแดงติดมันแนวย่างแบบแนว ร้านเนื้อย่างแนวคอหมูย่าง หลายๆที่จะเอาไป
ทำน้ำตก
รถซาเล้งเอยน้ำตกเอยนี่นี่ต้องต้องต้องสเปคนี้เลยนะครับน้ำตกคอหมูย่าง ถือว่าตัวหนึ่งยิวไม่เยอะนะไม่เหมือนสะโพกกับไหล่ก็นี่ถือว่าน้อย นะครับตัวหนึ่งมันมี น้ำหนักต่อตัวมันไม่ได้เยอะ หมายความว่าบางที่ก็ขาดตลาดนะต้องแย่งกันนะถ้าเมื่อไหร่ที่ร้านน้ำตกก็เหมาหมดตลาดนัดจะไม่มีนะ จะจองไว้เลยเออแมคโครแมคโครวันนี้ก็ขายดีนะครับแนวของคอหมูย่าง
แมคโคร
เจ้าเจ้าโอเค อ่ะ คือจะเห็นว่าน้องเกรียงก็จะเลี้ยงเนื้อแดงติดมันไว้นะครับประกบมาที่แก้มหมูก็ถือว่าเป็นเทคนิค ถือว่า เป็นเนื้อแดงติดมันนะครับเชื่อมมาที่แก้ม แก้มแท้คอย่างแท้ตรงสามเหลี่ยมอ่า เทคนิคของการประคองมีดไม่ให้ขาดเนาะให้อยู่ในแผ่นเดียวกัน ถ้าขาดมันก็จะเป็นเศษเลยโอเคได้เห็นว่า กองที่เขียงตลาดนัด ลูกค้าก็เหมาเลยไม่ตัดนะเนี่ย ยกแผ่นเลยครับผมอ่า ยกแผ่นเลยเฉลี่ยชิ้นละไปไปมานี่สามโลแล้วเนี่ยน่าจะสามแล้วสามโลได้ไม่ธรรมดาอ้าวดินี่ ใหญ่ขนาดไหนนี่คอหมูย่างนะครับแนว เทคนิคของการเปิดคอหมูย่างแบบตลาดนัดทั่วไปซึ่งขายได้ด้วยโลละเกือบสองร้อย น้องเกรียงคนขายหมูตอนนี้หมูพร้อมนะครับชิ้นส่วนนะครับน้องเกรียงก็ใส่ถุง บรรจุเดี๋ยวไปดองน้ำแข็งเดี๋ยวดองน้ำแข็ง แล้วก็พวกกลุ่มกระดูกขาก็พร้อมที่จะ วางขายที่ตู้แช่ ตู้แช่บางที่ก็จะเป็นตู้แช่มีความเย็นนะอัดเข้าไปมีถาดมีอะไรก็เปิดตู้เย็นขายหน้าตลาดนัด ตลาดนัดก็มีระบบไฟพร้อม โอเคเรียบร้อยอ่ะโอเควันหลังมารีวิวเพื่อนๆอยากให้รีวิวสเปคไหนที่น้องเกรมก็ทำนะครับอยากเรียนรู้อยากเห็นเบสิกการแล่หมู นะครับแนะนำมาได้เดี๋ยวมาถ่ายคลิป ให้เพื่อนๆได้เห็นอีกรอบนึง โอเคก็ขอบคุณน้องเกรียงน้องขายหมูอ่ะสักหน่อย เออขอบคุณมากน้องเกรียงคนขายหมูเฮงเฮงรวยรวยป้า